ตาใหญ่นะบีน่าลูก
โชว์ใหญ่เลย โชว์ใหญ่โอ้โหจะหันเหรอลูก หนูยืนตรงๆก่อนดีไหม
เออปีนเลยครับลูกปีน
ปีนใหม่ปีนใหม่ เออ นี่ พอทำได้แล้วทำใหญ่เลย
เออทำใหญ่เลยว่ะ
เออ
พ่นนะมีพ่นนะ
มีพ่นน้ำลายด้วยเหรอคะ นี่ เต้นด้วย โอ้โห มีคนนี้หัวเราะได้ทั้งวันนะทั้งบ้านน่ะหัวเราะบีน่ากันตลอด สวัสดีค่ะ โอ้ยหนูอารมณ์ดีจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีแล้วเหรอคะลูก สวัสดีแล้วเหรอคะลูก เจ๊ คนนู้นปลีกวิเวกเหรอปลีกวิเวก นี่ยืนใหญ่เลย
อ๋อ good girl ไหว หนูเก่งจังเลย อ่ะพี่บุ๊กอ่ะ พี่บุ๊กอ่ะ
เย็นฝนจะตกไหม